นิทานเสริมคติสอนใจใน1 นาที
ในป่าใหญ่มีหมีน้อยชื่อหูกลม เขาเป็นหมีขี้อายมาก วันหนึ่ง เพื่อนๆสัตว์ป่าจัดงานเทศกาลและชวนหูกลมไปเล่นด้วยกัน แต่หูกลมกลับส่ายหน้าเบาๆ เราไม่เก่งอะไรเลย เรากลัวทำพลาดแล้วเพื่อนๆจะหัวเราะเยาะ เขากระซิบเสียงแผ่วในใจ กระรอกน้อยจี๊ดกับกระต่ายปุยฝ้ายเห็นหูกลมนั่งซึม จึงเข้าไปหา มาลองเล่นโยนลูกเบอร์รี่ดูสิ สนุกนะ หูกลมลองโยนครั้งแรก แปวไม่ลงตะกร้า เขารู้สึกหน้าร้อนแล้วอยากวิ่งหนี แต่เพื่อนๆกลับส่งเสียงเชียร์ดังลั่น สู้ๆนะหูกลม ลองอีกทีกำลังใจจากเพื่อนทำให้หูกลมใจชื้นขึ้น เขาสูดหายใจลึกๆ แล้วลองโยนอีกครั้ง ปุ๊ ลูกเบอร์รี่ลงตะกร้าพอดี รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าหูกลม เขารู้แล้วว่าความสนุกไม่ได้อยู่ที่การชนะ แต่อยู่ที่การกล้าที่จะลองและมีเพื่อนอยู่ข้างๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญเล็กๆ ที่จะลองทำสิ่งใหม่ คือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ และมิตรภาพคือพลังที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัวได้